โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม ArtKung อีกแล้ว <laughs> วันนี้เรามาเล่นเกม King Piece นะครับ วันนี้เรามาสอนรัดเลเวลดูเลเวลนี้เลเวลหนึ่ง เวลีศูนย์นี่สมัครดีใหม่เลยนะเนี่ย อืมก็จะมาลองทดลองวิธีนะครับ ผมบอกเลยว่าเวลร้อยแป๊บเดียวอะ แต่ว่าต้องวิธีต้องมีเพื่อนโหดๆนะ เพื่อนแบบว่าเวลตันก็ได้ ไม่ต้องเวลตันก็ได้นะ เพื่อนแบบดีมี damage แรงๆอื่นๆหน่อย เพราะเราจะไปตีบอสกัน บอส บอสบอสอะไรวะ บอสออกอะเออ บอสนั่นแหละ <laughs> ชื่ออะไรอย่างเลยที่มันเลือดเยอะๆเลือดหลายๆล้าน เพราะมันจะได้ ได้อะไร ได้ อี พี ถ้าตีสองคนได้คนละห้าแสนนะ ตีคนเดียวได้คนละได้ล้านหนึ่งเลย แล้วก็ได้เงินอีกห้าแสน ถ้าตีคนเดียวก็ได้หนึ่งล้านอะอืม ก็เหมือนต้องแบ่งกันอะโอเค ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราจะไปตีบอสได้เนี่ยเราต้องมีตังค์ใช่ไหมอืม เช่นเลยว่าต้องใส่โค้ด พอใส่โค้ดเสร็จเราก็จะมา ซื้อผลตรงนี้นะครับ Black Market ดูเสียงผมก็เสียงโอเคเลย โอเค <laughs> ผมว่าผมจะซื้อผลไฟนะ ผมว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้ว เพราะมันถูกด้วย จะพูดว่าแพงละ โอเค ส่วนใครยังไม่มีโค้ดนะครับ ไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมใส่เสร็จเลยละกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เงินหนึ่งล้านห้าหมื่นแล้วเนาะ อย่าลืมนะครับ ถ้าใส่โค้ดไปดูคลิปเก่าผมนะครับ อืม ไม่ใส่ให้ดูนะ ไปดูคลิปเก่า <laughs> โอเค เราซื้อผลไฟเลยเนาะ ตามจริงผลอื่นก็ดีแหละ แต่ผลไฟมันถูกดีนะทุกคน
ตีไฟด้วยตีไฟ
อืม ซื้อเลย เรียบร้อย โอ้โห ตายเกิดจะด้วย ครับ เพราะว่ามันตีไกลได้เนาะ เราก็จะตีใส่แบบบอสเนาะ แล้วก็ แล้วก็ไปซื้อเรือแล้วก็ไปหาเพื่อนที่เกาะนะครับ จะไปตีบอสกันนะอืม
เอทามแบบภาคกูละไอ้เหี้ย
เรือพันหนึ่ง ทุกคนมาที่เกาะเริ่มต้นแล้วครับ แล้วก็ทุกคนมองไปที่ตรงนั้นนะ อะไรกัน โอเค มองไปตรงนั้นจะมีก้อนเมฆนะครับ แล้วก็ทุกคนผ่านก้อนเมฆนั้นเลยจะเจอเกาะตีบอสกัน ซึ่งต้องมีเพื่อนเวลสูงๆนะครับ อย่าง อย่างน้อยก็ต้องเวลตันอะ ไม่แน่ก็ไม่ต้องเวลตันก็ได้เนาะ ขอแบบ damage แรงๆอึดๆก็พอ อืม RIP สายSolo นะครับ บอกไว้ก่อน <laughs> ไม่แน่สายโซโล่ก็รอแบบ ไปเข้าเซิร์ฟปกติแล้วรอคนอื่นเสกอะไรเงี้ย เราก็ไปตีได้
กูเองทามกูเองกูเองกูเอง
โอเคครับ ขับเรือไปครับ เจอกันตอนถึงเลยเนาะ ตอนนี้ตอนนี้เราก็จะถึงแล้วนะครับ นี่นะครับก่อนนี้เนาะ
มามาดูกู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 
ซึ่งตอนผมหามาได้สองลูกเนาะ มันก็จะตีได้สองตัว ไปเราตีไปกันตีกันดีกว่าปะ
แล้วไม่บอกเด็กเลยเหรอว่าตีต่อตัวไหน
ตีตัวนี้นะครับ ถ้าบอกเพื่อนเพื่อนในสูตรน่าจะรู้แล้วแหละเนาะว่าตีตัวเนี้ยว่าจะได้ที่เรียกเนาะ
อ่ากูยังไม่เจอ
เนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยเออ ดำๆเนี่ยหัวแดงๆเนี่ย
ไหนตัวนึงครับ
แนะนำให้ set point ก่อนนะครับ เราก็โดดมาตรงนี้เนาะ set point อยู่ตรงนี้เนาะ set spawn set point นั่นแหละ โดดขึ้นมา นี่ครับ
ไม่น้องเขาบอกว่าถ้าอยากขึ้นแน่ก็ไปที่โซน
เรามีเสียงจิ้งเออแล้วค่อยมาถือว่า save แล้วนะครับ โอเค เนี่ยเราก็ถ้าถ้าบอสเกิดเราก็ยืนตรงนี้ครับ แล้วก็ปล่อย skill Z แบบเนี้ย โอเค ง่ายง่ายแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการตีนะครับ ที่เรียก มันก็จะนูนแบบนี้ ถ้าแบบดูเผินๆไม่เห็นนะครับ ต้องดูแบบเนี้ย เออ มันจะมีรูให้ใส่ลูกแก้วอยู่ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว reset ขึ้นไปหอคอยดีกว่า
เรามืดมืดเลย
เอ้ย นี่นะครับบอส เลือดล้าน ล้านสองหมื่นห้าพันนะครับ เอ้ย ล้านสองแสนห้าหมื่นดิ โอ้โห แล้วก็ตีไปนะครับทุกคน ตอนนี้มันจะแตกแล้วเนาะ
เอากูแตก
มาดูกันว่าจะได้อะไรเนาะ มันก็ได้เงินกับ อี พี นั่นแหละ มาดูกันจะได้อัพกี่เวลดีกว่าพูดอย่างงี้
อ้าวมันก็ได้แตก
อ้าวไอ้อาร์ไม่ได้เหรอ
อ้าว แตกแล้วนะครับทุกคน แต่ แต่ผมไม่ได้ โอเคครับ ตัวที่สอง ตัวแรกไม่ได้ อืม ไม่เป็นไร
ตัวแรกบั๊กตัวแรกบั๊กครับตัวแรกบั๊ก
ไม่ไม่น่า ถ้าไม่บั๊กก็อาจจะทำ damage ไม่ได้เนาะ มันก็ขึ้นมาหนึ่งฮิตอยู่นะ ไม่เป็นไรครับ ตีไปเรื่อยๆ ลงไปข้างล่างบวกกันมาเลย
กับกูคนเดียววะ
ไม่ให้มันบินว่ะ
เฮ้ยมันโดดได้ไงอ่ะ
เอ้ย
ใครยกมันวะ
ดูให้หน่อยที่กูตีเข้าไหมเนี่ย กูตีเข้าตั้งแต่ไหมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเราไม่รู้แล้ว
เอ้ย เข้าอยู่ เมื่อกี้เห็น ยี่สิบ damage เออ มันก็ตีเข้านะ ทำไมไม่ได้ฮะ ก่อนตีไม่ได้ครับ เดี๋ยวดูแล้วนี้ว่าจะได้ไหมเนาะ
ว่าเรานี้ damage
อุ้ยตาย กูตาย
เท่าไหร่วะเราเลื่อนเรามีประมาณ แสนวะ
แสนสอง
ก็หมื่นก็ใส่ไม่เจอไม่ตาย
ร้อย
เอ้ย ว่ากูหนีละ
ใกล้ตายแล้วนะอาร์ตตีมัน มือ
เฮ้ย รอตีสักรอบดิ โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมตีสองตัวแล้วไม่ได้เนาะ เพราะว่าจะลองมา ปั๊มเวลตรงนี้ดูแล้วก็ไปตีตัวนั้นใหม่เพราะว่าเพื่อนผมได้อีกลูกนึงแหละ มันได้ง่ายหรือได้ยากวะเนี่ย
มันอยู่กับดวง
เนี่ยเป็นไง skill เท่ปะโอเคนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่จะไปตีอีกตัวนึงนะว่าฟาร์มนี้จะได้ไปเท่าไหร่ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ผมตีแค่สามตัวเองนะ ได้สามสิบเวลตกตกเวลตัวละตัวตัวละสิบเวลเนาะ แต่เวลก็เริ่มไม่ขึ้นแล้วแหละ โอเคเดี๋ยวเราจะไปตี ตัวที่สี่กัน เอ้ย ตัวที่สาม สองตัวไม่ได้
สามสาม
<laughs>
ตัวนี้น่าจะได้
ไม่
เอ้ย ตอนนี้ผมใช้ skill ได้ทุก skill เลยฮะผลไฟ ไปครับ ตีให้มากที่สุดนะครับ
บอกเธอนั้นไม่บอก
ต้องได้แล้วต้องต้องให้ต้องให้กูละไอ้สัส
โอ้มังกรบัก ยังดูไม่ได้ มังกรบัก
เอาบอลไฟไปแตก ตูม
ตีตีอาตีห้องตีแล้ว
ไม่รอดหรอกมังกรไฟ
ว่าเป็นวันกลับกลับมา
ไปตีเสานู่นดีกว่า ให้เพิ่งตีเสานี้ไว้
เออใช่
เออ ทุกคนมาตีตรงนี้ก็ได้นะ จะไม่ต้องโดน damage มันด้วย skill ผิด เฮ้ย อย่าหันไปทางนี้
เฮ้ยมันไปหามึงนะ
ไม่โดนหรอกไอ้โง่
อาเสาไหนวะ
ไอ้นุ๊ก ตีไปครับทุกคน อย่าตายก็พอ ถ้าตายก็ต้องตายให้น้อยที่สุดนะ แต่เผื่อไม่ได้ โอ้ยผมตกพื้น ตาย เพิ่งพูดว่าห้ามตายน้อยที่สุด
พูดทำไมเดียว
ลืมไปบินได้ เนาะ โง่อะเอ้ยลาไปทางนู้นสิ
มันตามหามึงอะว่ามัน
มาตามรักแท้เหรอวะ
เอออาจจะชอบมึงอะ
เฮ้ย รักแท้แพ้กุ้งเผา เอื้อแตก ตีเสานู่นดีกว่า ไม่ตีเสานี้นะ
ตีตรงไหนก็ได้แต่กูรู้ว่าตอนนี้มันมันเจาะจองร้านจองผามากเลย
เอื้อตาย เอาไปกิน บอลเพิง เปียง วันพันมาไงเนี่ย ไอติดก็สิทธิ์แล้วเนี่ยผิด เฮ้ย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  อย่าลากไปทางนี้ดิ
ไม่ได้ลากไปเลย
ตามเลยหา
รักแท้แพ้กุ้งเผา รักแท้แพ้กุ้งเผา
แต่กูจ่อข้างมันมันยังไม่ตีกูเลยนะ
เอาบอลเพลิงไปกิน เปียง
โอ้ย
บินไปบินหนีละบินหนีละแอ บินไปอีกเสา เอาไปใช้ได้นะครับ เอากูบินไปทางนี้มันยังตามอีก
กูจะรักรักอาร์ต
กูจะตาย ไม่นะ เฮือยังยัง Walking side my way เอาวันเพิ่มไปกิน
โอ้สามแสนแล้ว
บินไปทางนู้นดีกว่า อย่าตามมันนะ นี่เบาสุดมันตามให้มันตาม โอ้ <laughs> โห นี่เดินทางนี้ยังตามอีก
ยังไม่ตายเลย
ไปจิ้ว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 อ๋อไม่โดนแฮะ
มันปรับได้ตีได้สองคน
เอาเฮ้ยตาย เฮ้ยเพลงอย่ามาตีอยู่ เอาเรื่องได้เหรอทุกคน
อ๋อจะตายเออสามพัน
ลืมชาร์จนะไอบอลเพลิงอะ เรายังได้แล้วล่ะ เอ้ยจะตายอะตายอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีหนุ่ม
เบาเลย
โอ้ยจะตาย แปดร้อย
โอเค
ตาถีจริง
Walking side my rain
แล้วแล้ว แล้วเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเจ็ดหมื่นเหมือนเดิม
เอาบอลเพลิงไปกิน อุ้ยตาย
เฮ้ยเอ้ยร้อนเกิดยัง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอกูใช้ skill ก่อน
รอปิดอยู่
ใช้ skill แล้ว
ปิดแม่
เฮ้ยได้
ได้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 
ได้ว่ะ
โอเคครับทุกคนได้อีกที เอาง่ายทุกคน
ต้องเวลสิบขึ้นอะต้องเวลยี่สิบ
เออเอาง่ายทุกคนทุกให้ให้ให้แบบคนไม่เยอะเพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนอะให้ไปฟาร์มจุดนั้นก่อนไอ้แวมไพร์ตรงนั้นเนี่ย อืมให้ช่วยช่วยช่วยกันตีแล้วให้นี่นะให้ให้
ให้ให้
ให้ลาดเนาะ
ยี่สิบแบบพอพอตีบอสเข้าอ่ะ
ดูดิได้ point มาสองร้อยกว่าได้เงินมาอีกได้เงินมาอีกล้านเป็นล้านแล้วตอนเนี้ย ถ้าที่สองคนก็เยอะแบบมหาศาลเนาะทุกคน โอเคนี่ยกตัวอย่าง
คนเดียวก็ได้ล้านหนึ่ง
ยกตัวอย่างตีให้ดูเนาะ ยก
มีเหล็กไหมฝึกไปหรอกแล้วก็ทำต่อเลย
นี่เอา power foot อย่างเดียวเลย <laughs> โอเคนะครับ ก็มาตีให้ดูนะว่ามันจะได้จริงเลยไหมถ้าเอาเวลต่ำๆมาตีเนาะก็ได้อยู่นะครับ ทุกคนก็ไปใช้กันได้เนาะ บอกเลยว่าวิธีนี้เขาเด็ดแต่สายโซโล่นี่ <laughs> อาร์ ไอ พี นะแต่ว่าก็ได้อยู่นะถ้าแบบ เซิร์ฟปกติถ้าเขาเชิญอะเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสัก
โอ้ใช่
สิบไลค์พอไม่หวังเยอะก็สำหรับคลิปนี้ขอ
รัดอะ
จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะบ๊ายบายสวัสดีครับผมฮ่าได้เฉยอะเจอกันครับผมบาย